องค์กรที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ มักจะมีจุดเริ่มต้นมาจากการวางแผนกลยุทธ์ที่ดี และมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการวางแผนกลยุทธ์จึงนับเป็นแนวทางในการสร้างวิสัยทัศน์ และตัวกำหนดทิศทางขององค์กรว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปทั้งในระยะสั้นและระยะยาว แต่ถ้าหากองค์กรใดขาดแผนกลยุทธ์ ก็จะไม่มีแนวทางในการทำงานและบริหารงานที่ชัดเจน ยังส่งผลเสียในระยะยาวอีกด้วยค่ะ แผนกลยุทธ์ที่ดีและมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องคำนึงถึงสภาพเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ในช่วงระยะเวลานั้นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงต้องมีการทบทวนแผนกลยุทธ์ให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอค่ะ ต่อมาเรามาทราบข้อดีของการมีแผนกลยุทธ์ในองค์กรกันนะคะ หนึ่ง มีจุดมุ่งหมายชัดเจน สร้างความเข้าใจและการวางแผนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน สอง สร้างการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อยู่เสมอ สาม แต่ละฝ่ายในองค์กรทำงานเชื่อมโยงกันอย่างเหมาะสม สี่ แผนกลยุทธ์จะช่วยให้เราสามารถวัดและประเมินผลการทำงานได้อย่างชัดเจนค่ะ ทุกท่านคงได้ทราบข้อดีของการมีแผนกลยุทธ์ไปแล้วนะคะ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนครจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้สหกรณ์ทุกแห่งในจังหวัดสกลนคร จัดทำและทบทวนแผนกลยุทธ์ให้เป็นปัจจุบัน เรามากำหนดอนาคตที่ดีขององค์กรไปด้วยกันนะคะ